สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำรถสภาพสวยเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ รถคันนี้นะคะทางด้านเจ้าของเดิมดูแลอย่างดีค่ะ มีประกันชั้นสองบวกด้วย หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รถ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดห้า ตัว G Limited ตัวท็อปสุดในปี ศูนย์หก ค่ะ เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ ปุ่ม Push Start กุญแจรีโมท Keyless มีประกันชั้นสองบวกค่ะ เพิ่งต่อหมดปีหน้า วันที่ ยี่สิบ เดือน สิบ ปี หกเจ็ด เลยนะคะ ไม่เคยติดแก๊สค่ะ รถประวัติดี สภาพสวยเดิมๆทั้งคันค่ะ เจ้าของดูแลอย่างดีมากๆ สมุดเล่มทะเบียนเดิมค่ะ ไม่เคยแจ้งทำใหม่ คู่มือ book service ยังอยู่ครบทุกเล่มนะคะ รถสวยไม่มีชนค่ะ น็อตบอดี้ยังไม่ขยับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานทุกจุดค่ะ สติกเกอร์แผ่นเพจยังอยู่ครบนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลค่ะทุกท่านเป็นเลขไมล์แท้ด้วย รถพร้อมใช้งานไม่ต้องเก็บงานไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ราคาสุดคุ้ม ท่านใดกำลังมองหารุ่นนี้ไปใช้อยู่ คันนี้สภาพสวยไม่ผิดหวังค่ะ สีเดิมโรงงานฉ่ำๆทั้งคันนะคะ ภายในสวยสะอาดมากๆไม่โทรมค่ะ เป็นเบาะหนังแท้สีดำเดิมโรงงาน ไม่มีขาดนะคะ เบาะสามารถพับเก็บบรรทุกของได้เยอะ หน้าปัด control ไม่มีรอยแตกหักค่ะ สวยครบทุกมุม พวงมาลัย เอส อาร์ เอส Airbag เอ บี เอส หมุนเบาปกติ แอร์เย็นฉ่ำสู้แดดได้สบาย วิทยุเดิมโรงงาน แผงประตูสวยทั้งสี่บานค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ปรับข้างเป็นไฟฟ้าค่ะ ใช้งานกันได้ปกติค่ะทุกท่าน เรือนไมล์ขึ้นครบทั้งหมด ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เดิมๆ ไม่เคยเปลี่ยนค่ะ เครื่องดีมาก ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน ไม่มีไอนะคะ เครื่องเดินนิ่งๆ เรียบๆ แต่ ตะเข็บน็อตเดิมๆนะคะ เกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่ม เปลี่ยนครบสมบูรณ์ค่ะ ช่วงล่างดีเลี้ยวซ้ายสุด เลี้ยวขวาสุด ไม่มีดังค่ะทุกท่าน ตกหลุมไม่ดังนะคะ รถขับดีมากๆ ไม่มีร่อน ไม่มีส่าย สามารถทำความเร็วได้สบายค่ะ เบรกดี ปลอดภัย หายห่วง ล้อแม็กเดิมโรงงาน ดอกยางก็ยังลึก สามารถใช้งานได้อีกยาวเลยนะคะ เครื่องมือแม่แรงอะไหล่ยังอยู่ครบค่ะทุกท่าน ยางอะไหล่ด้านหลังนะคะ เอกสารเล่มชุดโอนครบค่ะ เลขเครื่องเลขตัวถังตรงตามเล่ม ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ภาษีพรบไม่ขาดและยังมีประกันสองบวกกันด้วยนะคะ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สนใจติดต่อดูรถได้ตลอดเวลาค่ะ รถคันนี้อยู่ในเมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี สำหรับท่านที่ไม่สะดวกไปรับรถนะคะ ทางด้านคุณเหน่งมีบริการขับส่งได้ทั่วไทย และยังสามารถวิดีโอคอลให้ชมสดๆก่อนได้ด้วยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมติดต่อคุณเหน่งตามเบอร์โทรศัพท์ในคลิปค่ะ แอดไลน์ไปตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะทุกท่านเป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายรถคันนี้โดยตรงเลยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ทางด้านแอดมินขอแจ้งข้อมูลเบื้องต้นกันไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ